10 อาหารบำรุงแก้ภาวะโรคปอดบวมได้ วันนี้มาติดตามศึกษาเรื่องโรคปอดบวมกันนะคะ เพราะว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็เจออุบัติการอย่างสม่ำเสมอนะคะ โรคปอดบวมนะคะ หรือภาวะ pneumonia นะคะ หรือที่เรารู้จักกันโรคปอดอักเสบนะคะ เป็นการอักเสบของเนื้อปอดที่พบได้บ่อย โดยเฉพาะปอดอักเสบจากการติดเชื้อในเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีภาวะภูมิต้านทานต่ำ ซึ่งบางครั้งการติดเชื้อเนี่ยอาจจะรุนแรงจนทำให้ถึงขั้นเสียชีวิต ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงจึงควรได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลเมื่อปี 2562 นะคะ ของการระบาดวิทยา 5 อันดับแรกก็จะมีอันดับ ต้นๆก็คือโรคอุจจาระร่วง แล้วก็โรคปอดบวม ไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก แล้วก็โรคตาแดงนะคะ จะเห็นว่าภาวะวิกฤตยังอยู่ในช่วง 1-5 โรคนี้นะคะ มักจะมีปัญหานะคะ การติดเชื้อไวรัสนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็มาดูกันนะคะว่าภาวะปอดบวมเราจะปกป้องลูกหลานและคนที่เรารักได้อย่างไรนะคะ สาเหตุของโรคปอดบวมเกิดจาก2สาเหตุ อันดับแรกปอดอักเสบจากการติดเชื้อนะคะ เป็นชนิดของปอดอักเสบที่พบได้บ่อยที่สุด โดยเชื้อโรคที่เข้าสู่ปอดจะทำการให้เกิดการอักเสบของถุงลมปอด และเนื้อเยื่อโดยรอบปอดได้แก่เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา ซึ่งเชื้อที่พบก็แตกต่างในแต่ละกลุ่มอายุและสภาพแวดล้อมของโรคนะคะ แต่นะคะชุมชนที่ได้รับเชื้อหรือภายในโรงพยาบาลนั้นนะคะ ก็อาจจะมีอาการแตกต่างกันไปนะคะ ทั้งนี้นะคะ เชื้อแบคทีเรียที่มักพบก็ได้แก่เชื้อ Streptococcus pneumoniae นะคะ แล้วก็เชื้อ Haemophilus นะคะ influenza type B นะคะ ต่อมาก็เป็นของแบคทีเรียไปแล้วก็เป็นไวรัสนะคะ คราวนี้ไวรัสนะคะ ได้แก่เชื้อ respiratory นะคะ syncytial นะคะ syncytial ก็ได้นะคะ ไวรัสหรือที่เรียกว่า RSV นะคะ เชื้อ influenza นะคะ ก็คือเชื้อไข้หวัดใหญ่นะคะ อันนี้เป็นเชื้อไวรัส และเชื้อราจากมูลนกหรือซากพืชซากสัตว์ ปอดอักเสบไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อก็มีนะคะ เช่นเกิดจากการหายใจเอาสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อทางเดินหายใจเนี่ยเข้าไป เช่นฝุ่นควันสารเคมีที่ระเหยได้นะคะ กลุ่มกัมมันตภาพรังสีนะคะ กลุ่มสารที่ออกมาจากโรงงานทอผ้านะคะ ต่อมานะคะก็คือปัจจัยเสี่ยงของโรคปอดอักเสบจากการติดเชื้อ สามารถเกิดได้ทุกเพศทุกวัย แต่ในกรณีของปอดอักเสบจากการติดเชื้อมักพบในเด็กที่ต่ำกว่า 2 ขวบนะคะ เด็กเล็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบ และผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่า 65 ปีนะคะ เน้นย้ำนะคะ ต่ำกว่า 2 ขวบ และก็อายุมากกว่า 65 ปีนะคะ ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง นอกจากนี้นะคะยังพบได้ในกรณีมีปัจจัยเสี่ยง เช่น ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลโดยเฉพาะแผนก ICU หรือผู้ป่วยหนักนะคะ แล้วก็โรคเรื้อรังนะคะ เช่นโรคเบาหวาน หอบหืด ปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหัวใจ ผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง เช่น HIV โรคเอดส์นะคะ แล้วก็ผู้ได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะนะคะ ผู้ที่เป็นมะเร็งระหว่างการให้เคมีบำบัด ผู้ที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกันไว้เป็นเวลานาน และผู้เสี่ยงอีกผู้หนึ่งก็คือผู้ที่ชอบสูบบุหรี่นั่นเองนะคะ เพราะว่าบุหรี่มีผลกับปอดโดยตรงนะคะสำหรับการรับเชื้อสามารถเกิดได้หลายวิธีจากการไอจามหายใจรดกันนะคะ หรือเชื้อเนี่ยอยู่ในอากาศอยู่แล้ว แล้วก็จะเข้าสู่ปอดเราได้โดยตรงนะคะ การสำลักเชื้อนะคะที่สะสมอยู่บริเวณทางเดินหายใจส่วนบนลงสู่ปอด เช่นสำลักน้ำลายอาหาร หรือสารคัดหลั่งในทางเดินอาหาร กรณีนี้พบได้ในผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะคะ การแพร่กระจายของเชื้อตามกระแสโลหิต การติดเชื้อที่อวัยวะอื่นนำมาก่อน เช่นผู้ป่วยที่ใส่สายสวนปัสสาวะนาน หรือใส่สายเข้าหลอดเลือดดำใหญ่เป็นเวลานาน กลุ่มนี้มีเสี่ยงนะคะ แน่นอนที่ติดเชื้อในกระแสโลหิต ก่อนที่จะลามเข้าสู่ปอดนะคะ การลุกลามของการติดเชื้อที่อวัยวะข้างเคียงปอด เช่น เป็นฝีในตับแตกแล้วก็เข้าสู่เนื้อปอด การทำหัตถการบางอย่างในโรงพยาบาล เช่น การส่องกล้องหลอดลมนะคะ ก็คือบองโคสโคป การดูดเสมหะที่ไม่ระวังการปนเปื้อนนะคะ การใส่เครื่องช่วยหายใจนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่ทำให้เกิดภาวะปอดอักเสบ ซึ่งทุกอย่างเป็นหัตถการที่ทำในโรงพยาบาล แล้วทำให้เกิดภาวะติดเชื้อในโรงพยาบาลได้นะคะ ต่อมาการวินิจฉัยโรคปอดอักเสบ แพทย์จะวินิจฉัยโรคในการซักประวัติอันดับแรกอยู่แล้ว พอสอบถามอาการเสร็จก็จะเน้นไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการไอว่าไอแบบมีเสมหะหรือไม่มีเสมหะ มีไข้ไหม หายใจหอบไหม หอบเวลาไหน กรณีสงสัยว่ามีการติดเชื้อก็ต้องมีการตรวจร่างกายเพิ่ม เช่น ฟังเสียงปอด เอ็กซเรย์ปอด หรือมีการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมเพื่อแยกแยะเชื้อที่เป็นสาเหตุนะคะ ก็ได้แก่การตรวจนับเม็ดเลือดขาวนะคะ ในเลือดก็คือเจาะเลือดดูนะคะ ว่ามีการติดเชื้อหรือไม่ แต่ยังไม่สามารถแยกชนิดของเชื้อโรคได้อย่างชัดเจน ตรวจวัดออกซิเจนในกระแสเลือดนะคะ เพื่อดูประสิทธิภาพการทำงานของปอดในการลำเลียงออกซิเจนสู่กระแสเลือดว่าลดลงหรือไม่ ตรวจและเพาะเชื้อจากเสมหะและเลือดนะคะ เพื่อหาดูว่าเป็นเชื้อชนิดใดที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดปอดอักเสบหรือปอดบวมนั่นเองนะคะ แม้ว่าโรคปอดอักเสบนะคะ จากทั้งสองสาเหตุจะมีอาการใกล้เคียงกัน แต่วิธีการรักษาและป้องกัน เนื่องจากปอดอักเสบเนี่ยนะคะ จะสามารถติดต่อได้ง่ายนะคะ จึงเป็นชนิดที่พบได้มากกว่านะคะ และจำเป็นต้องเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยง โดยเฉพาะในช่วงที่มีการระบาดสำหรับอาการของโรคปอดอักเสบนะคะ จากการติดเชื้อก็ได้แก่ไอมีเสมหะเจ็บหน้าอกขณะหายใจหรือไอ อ่อนเพลีย มีคลื่นไส้อาเจียนหรือท้องเสีย หายใจเร็ว หายใจหอบ หายใจลำบาก มีไข้ เหงื่อออกหนาวสั่น ถ้าผู้สูงอายุอาจจะมีอาการซึม ความรู้สึกสับสนก็คือไม่รู้วันเวลาสถานที่นะคะ ถามอะไรก็สับสนไปหมด อุณหภูมิร่างกายมักจะต่ำกว่าปกติก็คือเย็นตัวเย็นนะคะ ปลายมือปลายเท้าเย็น เด็กเล็กมีอาการท้องอืดอาเจียนซึมไม่ดูดนมหรือน้ำนะคะ แล้วก็ความรุนแรงนะคะของชนิดขึ้นอยู่กับเชื้อโรคที่ทำให้เกิดการติดเชื้อนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอายุของผู้ป่วย แล้วก็สุขภาพโดยรวมของผู้ป่วยด้วยนะคะ นี่คืออาการของโรคปอดอักเสบนะคะ การรักษาโรคปอดอักเสบเป็นการรักษาการติดเชื้อร่วมกับการป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้น โดยการเลือกการรักษาประกอบด้วยนะคะ การให้ยาปฏิชีวนะนะคะ โดยใช้ในกรณีของการติดเชื้อแบคทีเรีย แพทย์จะให้ยาปฏิชีวนะตามเชื้อที่คิดว่าเป็นสาเหตุของโรคนะคะ จากข้อมูลทางคลินิก และทางระบาดวิทยาต่อมาก็จะให้ยาปฏิชีวนะที่แพร่หลายที่ใช้กันก็คือ Streptococcus pneumoniae นะคะ มีการดื้อยาเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ธรรมดานะคะ แบคทีเรียก็มีการพัฒนาตัวเองเก่ง แล้วก็มีการทำให้ดื้อยานะคะ การรักษาก็ยากขึ้น ดังนั้นต้องมีการเจาะเลือดประเมินเป็นระยะระยะ การรักษาแบบประคับประคองตามอาการผู้ป่วยโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสหรือเชื้ออื่น แพทย์จะพิจารณาให้ยาลดไข้นะคะ อันนี้ตามอาการเลยนะคะ ถ้าหายใจไม่สะดวกก็ยาขยายหลอดลม มีเสมหะเยอะก็ให้ยาละลายเสมหะ ในรายที่มีอาการรุนแรงอาจให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ ให้ออกซิเจนและทำกายภาพบำบัดทรวงอกเป็นต้น ในกรณีที่เป็นการรักษาภาวะแทรกซ้อนจะพบได้ในกลุ่มเสี่ยง โดยภาวะแทรกซ้อนที่พบบ่อยได้แก่เชื้อแบคทีเรียกระจายเข้าสู่ปอดเข้าสู่กระแสโลหิต ส่งผลให้อวัยวะอื่นๆติดเชื้อตามมา เช่นอาจพบฝีในปอด เกิดภาวะมีน้ำในโพรงเยื่อหุ้มปอดที่จำเป็นต้องเจาะแล้วก็ดูดออก บางรายนะคะ รุนแรงมากถึงภาวะหายใจล้มเหลว ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิต เพราะต้องใส่ท่อเข้าหลอดลมนะคะ ร่วมกับเครื่องช่วยหายใจ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะคะว่า เราเนี่ยจะดูแลรักษาอาการของปอดบวมเนี่ยตามภาวะอาการจริงๆนะคะ แล้วก็แก้ภาวะวิกฤตให้ได้นะคะ การป้องกันค่ะ การป้องกันเป็นหัวใจสำคัญนะคะ โดยเฉพาะปอดอักเสบที่เกิดจากการติดเชื้ออาจมีความรุนแรงมากจนนำไปสู่การเสียชีวิตได้ การป้องกันจึงสำคัญ โดยเฉพาะการปฏิบัติตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ อันที่1ฉีดวัคซีนป้องกันโรคนะคะ อันที่2แพทย์จะแนะนำให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ซึ่งหมายถึงเด็กเล็กนะคะ อายุต่ำกว่า2ปี ผู้มีอายุตั้งแต่65 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีภาวะภูมิต้านทานต่ำหรือมีโรคประจำตัวบางอย่าง ฉีดวัคซีนที่ให้ผลในการลดอัตราการป้องกันโรคปอดอักเสบจากการติดเชื้อนะคะ ก็ได้แก่วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็ flu vaccine นะคะ วัคซีนป้องกันโรคปอดอักเสบก็ pneumococcal นะคะ pneumococcal vaccine นะคะ แล้วก็ป้องกันการติดเชื้อ Streptococcus pneumoniae ที่เรียกว่าเชื้อ pneumococcus นะคะ โดยวัคซีนชนิดนี้จะมี2ชนิดนะคะ คือนะคะวัคซีนแบบโพลีแซคคารายนะคะสำหรับฉีดผู้ใหญ่ที่มีปัจจัยเสี่ยงและผู้สูงอายุโดยจะฉีดซ้ำหลังจากฉีดเข็มแรกไป 5 ปี และวัคซีนแบบ conjugate นะคะแบ่งออกเป็นการฉีดแบบชนิดป้องกัน pneumonia นะคะ ก็คือเชื้อ pneumococcus 7 สายพันธุ์นะคะ แล้วก็มีแบบ 10 สายพันธุ์ แล้วก็มี 13 สายพันธุ์ ทั้ง 3 ชนิดได้รับการรับรองโดยให้ฉีดป้องกันเชื้อในเด็กตั้งแต่อายุ 6 สัปดาห์จนถึง 5 ปี ยกเว้นวัคซีนชนิด 13 สายพันธุ์ที่รับการทดลองให้ฉีดในผู้สูงอายุนะคะ ก็คืออายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะ ทั้งนี้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสามารถฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่และวัคซีนป้องกันโรคปอดอักเสบพร้อมกันในวันเดียวได้ โดยฉีดคนละแขนและเป็นการฉีดแบบผู้ป่วยนอกหลังฉีดอาจจะมีอาการบวมที่ฉีดบริเวณเล็กน้อย นะคะ อาจจะ หายเองได้ภายใน 2-3 วันนะคะ ดังนั้นนะคะก็ เรียนรู้วิธีการนะคะ เพื่อจะป้องกันตนเองด้วยการฉีดวัคซีนกันนะคะ ข้อปฏิบัติตัวง่ายๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นโรคปอดอักเสบ อันดับแรกค่ะ ไม่สูบบุหรี่นะคะ เนื่องจากว่าบุหรี่จะไปทำลายกระบวนการป้องกันการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจตามธรรมชาติของปอดนะคะ อันดับที่ 2 ดูแลสุขอนามัยส่วนตัว เช่นล้างมือให้สะอาดเป็นประจำ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีผู้คนหนาแน่น อันดับ 3 หลีกเลี่ยงควันบุหรี่ ควันไฟ ควันจากท่อไอเสียรถยนต์นะคะ หรือในกลุ่มที่มีอากาศที่หนาวเย็นนะคะ อันดับที่ 4 เมื่อเป็นหวัดหรือเป็นไข้หวัดอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ควรรักษาหายแต่เนิ่นๆ อันดับ 5 สร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงด้วยการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อันดับ 6 ไม่ดื่มสุรามากจนมึนเมาเพราะอาจจะสำลักเอาเชื้อโรคจากปากเข้าปอดได้นะคะ อันดับที่ 7 นะคะ ไม่ใช่ค่ะ10 แหล่งอาหารบำรุงปอดนะคะ ที่อยากแนะนำนะคะต่อไปนะคะ ก็คือว่า เมื่อเรากินอาหารประจำจะส่งผลต่อการทำงานของปอดได้แก่ 1 ขิงนะคะ เป็นสมุนไพรที่ดีต่อระบบทางเดินอาหารช่วยต้านการอักเสบ 2 พริกหวานเป็นแหล่งวิตามินซีนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระและภูมิคุ้มกันร่างกายทำให้ทำงานปกติได้นะคะพริกหวานเนี่ยก็มีวิตามินซีสูงนะคะแอปเปิลมีใยอาหารแล้วก็มีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ฟักทองก็เป็นสารอาหารที่ส่งเสริมสุขภาพปอดและหลายหลายอย่างนะคะ โดยเฉพาะแคโรทีนอยด์นะคะ เบต้าแคโรทีน รูทีน และซีแซนทีนนะคะ ที่มีในฟักทองก็ช่วยบำรุงปอดด้วยนะคะ ส่วนขมิ้นชันเนี่ยมีสารคูคูมินนะคะ ที่ช่วยแก้การปอดนะคะ เพิ่มศักยภาพฟื้นฟูการทำงานของเยื่อหุ้มปอดได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบให้ปอดได้ดีนะคะ ส่วนหอยนางรมอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังกะสีซีเลเนียม วิตามินบีและทองแดงที่ช่วยบำรุงสุขภาพปอดอยู่แล้ว ต่อมาเป็นมะเขือเทศที่มีสารไลโคปินนะคะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแคโรทีนอยด์นะคะ ที่ช่วยลดการอักเสบของทางเดินหายใจในผู้ป่วยโรคหอบหืด และช่วยเรื่องการทำงานของปอดในผู้ที่เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง แล้วก็ ธัญพืชตัวต่อมาก็คือ เป็นอันที่9อันที่8นะคะธัญพืชเต็มเมล็ด ที่ไม่ผ่านการขัดสีหรือขัดสีน้อยก็คือข้าวกล้องข้าวบาเร่ข้าวฟ่างนะคะ เป็นตัวเสริมอาหารที่ดีนะคะด้วยอุดมด้วยวิตามินอ e, ซีเลเนียม และกรดไขมันจำเป็น ซึ่งดีต่อสุขภาพปอด อันดับที่ 9 คือน้ำมันมะกอกนะคะ เป็นแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี แล้วก็มีสารโพลีฟีนอลวิตามินอ e ที่ช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ และสุดท้ายอันดับ 10 ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายก็คือสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะคะราสเบอรี่มัลติเบอรี่นะคะ มีฟลาโวนอยด์เยอะ แล้วก็ ยังเปลี่ยนฟลาโวนอยด์ให้เป็นแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือ 10 อาหารตัวอย่างนะคะ ที่จะช่วยบำบัดเรื่องปอด แล้วก็มีอาหารที่ต้องห้ามนะคะ อันนี้เป็นภาพสรุปให้ฟังนะคะ เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะคะ ว่าผักผลไม้ที่ช่วยฟื้นฟูปอดได้นะคะ 10 อย่าง ที่ต้องระวังนะคะ ก็คือมี อาหารที่ต้องหลีกเลี่ยงก็คือของทอดนะคะ ในคนที่เป็นโรคปอดอักเสบหรือปอดบวม เพราะจะยิ่งทำให้ไอมากขึ้น นะคะ ถั่วอาหารตระกูลถั่วต่างๆนะคะ จะอบจะทอดจะอะไรก็ตามแต่ถั่วยิ่งไอ อาหารที่เป็นกะทิ นะคะ ก็จะยิ่งทำให้ไอมากขึ้น แล้วก็นมนะคะ นมจะทำให้เสมหะเหนียวข้นมากขึ้นนะคะ ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ ช่วงระหว่างที่เป็นปอดหรือมีเสมหะเหนียวข้นมาก อันนี้ก็เป็นคำเตือนนะคะ ที่อยากบอกทุกท่านนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้ดูแลสุขภาพที่ดี นะคะ แล้วก็ให้เข้าใจตนเองอย่าง ครบนะคะ เป็นองค์รวมนะคะ ก็ฝากติดตามต่อที่ Facebook ดร.วริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb แล้วก็ Line แอดสแกน QR Code ตัวนี้นะคะ เพื่อเข้าสู่ คำถามหรือการสนทนากันนะคะได้ นะคะสำหรับข้อมูลวันนี้อาจมีข้อผิดพลาดบางประการนะคะ เพราะว่า เพิ่งกลับมาจากการเดินทางก็ยัง ติดขัดอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็อ่อนล้านิดนึงนะคะ วันนี้ก็ ถ้ารวบรวมข้อมูลมาแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อให้เป็นสะพานบุญให้กับคนอื่นได้ทราบนะคะ แล้วก็ถ้า มีปัญหาสงสัยอย่าลืมสแกน QR code แล้วสอบถามปัญหาเข้ามากันได้นะคะ เพื่อจะเป็นการเคลียร์ปัญหาแล้วก็ข้อข้องใจต่างๆนะคะ เพราะว่าไลน์ตัวนี้นะคะ เป็นไลน์ที่เชื่อมโยงบูรณาการระหว่างแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็แพทย์หมอพื้นบ้านนะคะ ของวัดคีรีวงศ์ด้วยนะคะ เพื่อช่วยส่งเสริมให้ทุกท่านสุขภาพดี แล้วก็เรามีลักษณะของการดูแลแบบองค์รวมนะคะ ให้ทุกท่านได้รู้จัก ทำอาหารให้เป็นยาปรับปรุงตัวเองนะคะ ออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่นะคะ เราก็อยากให้ทุกท่านหายนะคะ จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงโรคปอดบวมก็เป็นหนึ่งในโรคที่ติดจากไวรัส นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินเรื่องของไวรัสมาเยอะมากนะคะ ว่ามีไวรัสอะไรบ้าง ก็ติดตามต่อในคลิปต่อไปนะคะ คิดว่าสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ